หลังจากที่ kirito เนี่ยโผล่มาช่วยอลิสนะครับแบบเท่ๆนะฮะไม่ได้เจอหน้ากันก็มีการคุยถึงความหลังกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็อาสนะก็พาอลิสนะครับเพื่อไปยังแท่นบูชาสุดขอบโลกแล้วอลิสนะครับก็อวยพรว่าขอให้ kirito ชนะให้ได้นะตัดฉากมาที่ kirito และก็แกเบรียลนะครับที่ทั้งสองคนยังไม่รู้ชื่อกันด้วยซ้ำหลังจากที่แกเบรียลนะครับถามชื่อ kirito และถามว่า kirito เป็นอะไรกันแน่ก็ดูเหมือนว่า kirito จะโดนใช้ skill บางอย่างนะครับผมทำให้เรียกว่ากำลังจะโดนกลืนกิน นะฮะแต่โชคดีหน่อยที่มีเสียงเรียกแห่งแบบว่า skill ติดตัวนะครับนั่นคือเสียงเรียกของ UGO นั่นเองแล้วการต่อสู้กับบอสคนสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่ง kirito นะครับผมก็โจมตีรัวๆแล้วก็ปล่อย skill ใส่รัวๆนะครับแต่ดูเหมือนว่าทำอะไรแกเบรียลไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าพี่แกก็ ฮิวตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าแกเบรียลตอนนี้เนี่ยกำลังกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับจากทหารปกติตอนนี้เริ่มกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเพราะอย่างนั้นนะครับทำให้ kirito เริ่มเกิดความกลัวในจิตใจว่าตัวเองจะต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาให้พวกอลิสและก็อาสนะหนีไปหรือจะเสียท่าแล้วก็ติดอยู่ที่นี่อีก200 ปีซึ่งภายในใจลึกๆของ kirito นะครับก็อยากที่จะติดอยู่ที่นี่อีกสัก200 ปีแต่นั่นนะครับจะเป็นการหักหลังความเชื่อใจของทุกคนที่เรียก kirito กลับมาในขณะที่ kirito กำลังสับสนนะครับก็มีเสียงเรียกคู่กายก็คือเสียงยูจิโอนั่นเองมาบอกว่าสาเหตุที่ kirito นะครับอยากจะติดอยู่ที่นี่อีก200 ปีก็เพราะว่า kirito นั้นผูกพันกับบุคคลที่อยู่ที่นี่นั่นเองเมื่อ kirito เข้าใจดังนั้นนะครับผมก็เลยเข้าไปโจมตีแกรเบียลอีกครั้งแต่ก็เสียท่าในระหว่างที่ kirito กำลังจะโดนกลืนวิญญาณนะครับมีหรือพระเอกจะยอมนะครับก็เปิดบังไคนะโหมดตาเหลืองนะครับผม ด้วยพลังนั้นนะครับผมทำให้ท้องฟ้าที่เป็นสีแดงนะครับกลายเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับตัดฉากไปที่ชินอนนะครับในที่สุดก็มีบทสักทีที่ก็ได้รู้สึกถึงแล้วก็รับรู้ถึงการตื่นของ kirito แล้วนะครับแล้วก็ภาวนาแล้วก็ส่งจิตใจแล้วก็พลังให้กับ kirito ซึ่งคนที่ส่งพลัง kirito นะครับไม่ได้มีแต่ชินอนคนเดียวก็มีพวกลีฟาและก็คนอื่นๆอีกมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องของอลิสหรือว่าตัวอลิสเองก็ตามตัดฉากมาทางฝั่ง kirito นะครับที่ได้รับพลังมากมายมหาศาลนะครับทำให้พลัง kirito ตอนนี้เรียกว่ามีสถานะเทียบเคียงพระเจ้าเลยทีเดียวแล้วก็ตัดสินใจเนี่ยพุ่งเข้าโจมตีแกรเบียลในขณะที่พุ่งเข้าโจมตีนะครับก็มีเสียงจากวิญญาณนะครับพวก master หรือว่าพวกอาจารย์รุ่นเก่าๆมาแนะนำนะครับว่าวิธีโจมตีแกรเบียลก็คือต้องโจมตีด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ถึงจะโจมตีเข้าเมื่อ kirito รู้ดังนั้นนะครับผมก็ปลดปล่อย skill ที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นสุดยอดมหา skill ในขณะที่ kirito นะครับผมกำลังจะลงดาบสุดท้ายเพื่อปิดเกมนะครับก็โดนแกรเบียลเคาน์เตอร์จนดาบของยูจิโอหลุดออกไป ทำให้ kirito นะครับกำลังจะโดนแกรเบียลนะโจมตีสวนกลับเพียงแต่ว่าก็มีพลเมียนะครับผมออกมาจับดาบนะครับแล้วก็ กันให้นะครับผมทำให้ kirito สามารถที่จะใช้ดาบ ฝั่งขวามือสุดท้ายในการปิดเกม แล้ว kirito ก็สามารถกำจัดแกรเบียลได้เป็นผลสำเร็จนะครับ แต่ว่าในขณะนั้นเองนะครับก็ดูเหมือนว่าเกมจะบังคับ log out นะครับซึ่งทุกคนต่างก็สามารถ log out ไปได้นะครับเหลือเพียงไว้แต่ kirito ที่ติดอยู่ในเกมผู้เดียว นั่นนะครับทำให้น้ำตาของลูกผู้ชายของ kirito เนี่ยถึงกับหลั่งไหลออกมาเลยนะ แต่ว่าในขณะที่ kirito กำลังร้องไห้นะครับก็ได้เงยหน้าขึ้นมาเจอกับเมียหลวง อาสึนะนั่นเอง ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเลยนะครับกลับไปที่ iCrash กลับไปที่ SAO ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Sword Art Online Alicization War of Underworld Part 2 ตอนที่ 8 สำหรับคนที่รู้สึกแปลกๆนะครับผมสำหรับการต่อสู้ kirito ก็เพราะว่า kirito เนี่ยจะใช้เกมเร็วนะครับก็คือพยายามจบเกมให้เร็วที่สุดนะมันก็เลยอาจจะดูแบบแปลกๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือหลากอารมณ์มากๆเลยนะปรับอารมณ์แทบไม่ทันนะแล้วก็คนที่อยากให้ผมทำคลิปยาวๆนะครับคือผมพยายามแล้วเว้ยแต่ผมสรุปไปสรุปมามันก็ประมาณ4นาทีอะนะครับผมคือผมไม่อยากเล่าให้มันแบบทุกฉากไงถ้าเกิดจะเล่าทุกฉากอะไปดูเองดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เอาตามความจริงแล้วก็คือไมค์ผมกากครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับผมแล้วก็ติดตามเมะใหม่ๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมรายการอนิเมะนานนี้นะครับผมนะ สำหรับวันนี้นะครับบายครับผม